สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะ ราศีธาตุไฟได้แก่คนที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ และก็ธนูนะคะ หรือคนที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่เดือนเมษายนนะคะ อ่า อ่า แล้วก็สิงหาคม แล้วก็ธันวาคมนั่นเองก็จัดเป็น คนที่เกิดใน ราศีธาตุไฟนะคะเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ ทั้งคนมีคู่ คนคบคนคุย รวมไปถึงคนโสด มีเช่นไร มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า และมีอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณทั้ง ทุกสถานะเลยก็ว่าได้นะคะโอเค ก่อนจะไปถึงการทำนายก็ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ของช่องนิดนึงนะคะ ลิปสติกซาริก้าเป็นลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ลิปสติกที่มันเป็นลิปสติกที่เสริมในแง่ของคำพูดการเจรจาทำให้เรามี ความเป็นต่อในด้านของการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นกับผู้ใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะคะ ก็ ต้องท่องมนต์บทคาถาของลิปสติกแต่ละแท่งนะคะ สาริกาอันแท่งนี้คือสาริกาสั่งงาน แท่งนี้คือสาริกาสั่งเงิน และแท่งนี้คือสาริกาสั่งรักค่ะ ทั้งสามแท่งนี้เราเรียกว่าเซตสาริกาต้องมนต์นะคะ มีอักขระมนตราอยู่ที่หัวลิปสติกทุกแท่งนะคะ ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกสองวาระด้วยกันนะคะ ถ้าใครอยาก ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกเข้าไปดูใน ไลน์ Official ของสาริกาได้ อาจารย์พัฒน์ทิ้งไว้ให้ตรง description นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้จาก ไลน์ Official ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่านะคะ พลังงานความรักของ เพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า แปดถ้วย เจ็ดถ้วย อืม เด็กถือเหรียญค่ะ เก้าถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากเลยนะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่จะโฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะ ให้ความสุขหรือหาความสุขกับตัวเอง บางครั้งเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะละทิ้งหรือหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักที่มัน ไม่ค่อยตอบโจทย์คุณในช่วงเวลานี้ก็ว่าได้นะ คุณก็เลยเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงาน มันมีในเรื่องของสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ และคุณก็กำลังไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะมีเข้ามา อาจจะเป็นหน้าที่การงานใหม่หรือบริวารใหม่ๆก็ได้ที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับความสุขที่ตัวเองอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขคุณก็จะหันเหไปกับเรื่องนั้นมากกว่านะคะ ในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ย คุณก็ยังมีความรู้สึกติดๆขัดๆอยู่นะกับ กับพฤติกรรมหรือกับการแสดงออกของคนรักในบางเรื่องบางราว บางครั้งคุณก็พยายามที่จะไม่ไม่ไปสนใจหรือไม่ไปโฟกัสกับเรื่องเรื่องที่ทำให้คุณ มีประเด็นหรือเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ คุณก็จะพยายามที่จะโฟกัสมันน้อยลง แล้วคุณก็เอาใจไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานแทน พลังงานมันโชว์ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วพลังงานของทางคู่ของชาวราศีธาตุไฟเป็นเช่นไรนะคะ ในสถานะของคนมีคู่ก่อนนะอืมนะคะ ราชาถือดาบมีไพ่ชาร์ลอตเข้ามาด้วยนะคะ และโอ้มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะคะสำหรับคนมีคู่ มิน่าชาวราศีธาตุไฟเกิดเลยเกิดความรู้สึกที่อยากจะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง อยากจะหันหลังให้กับปัญหาความรู้สึกที่มันอึดอัดใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวคนรักของคุณคุณชาวราศีธาตุไฟเนี่ยนะน่าจะเจอกับสภาวะของปัญหาเรื่องการงานการรับผิดชอบ และเขาก็ต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวมากในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ มันโชว์ออกมาว่าเขาค่อนข้างที่จะประสบกับภาวะ แรงกดดันจากคนรอบข้างเยอะบางทีก็เลย แสดงออกด้วยอารมณ์ที่แข็งกร้าวไม่ค่อยที่จะ มีความอ่อนโยนอ่อนหวานกับคนรักและคู่ครองสักเท่าไหร่บางทีออกในแนวประทะอารมณ์กันอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเขารับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็มันมีเกณฑ์ในเรื่องของงานอะไรที่มันเป็นโครงการระยะยาวเข้าไหมเขาต้องแบกรับปัญหาตรงนี้ซึ่งเป็นงานที่เต็มไปด้วยปัญหางานที่เต็มไปด้วยความอึดอัดขัดแย้งแล้วสถานการณ์มันโชว์มาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะรับมือกับปัญหานั้นได้อย่างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะไพ่มันโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆไปบ้างเลยหันเอาเอาเวลาหันไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยทิศทางของมันจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาค่ะนะคะ สัญญาณเตือนก็อยู่อยู่อยู่ ที่มองแล้วก็ดีอยู่ สัญญาณเตือนก็อยู่ในแนวทางที่ดีจากไพ่ใบแรกนะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาคือการเริ่มต้นหรือการรอคอยอะไรบางอย่างที่มันจะสามารถทำให้ อารมณ์ความรู้สึกของทั้งคู่ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ The Chariot เข้ามานะคะ ในสถานการณ์มันบ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้พูดคุยหรือเป็นลักษณะของการได้ใช้เวลาร่วมกัน การไปทำงานร่วมกัน หรือการได้เดินทางร่วมกันนะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้คุณได้มีโอกาสที่จะพูดคุยสื่อสารกับคนรัก มากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ออกมาดีหมดนะคะ พลังงานโอเค ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่มีนะ ไม่ว่าเขาจะเอาปัญหาจากภายนอกเข้ามาแล้วก็มาทำปฏิกิริยาอะไรที่มันไม่ค่อยดีกับคุณคุณชาวธาตุไฟเนี่ย ก็ขอให้คุณคิดซะเถอะว่าเขาเจอกับสภาวะความกดดันใน ด้านอื่นๆมา ก็เลยคุณก็เลยโดนหางเลขไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าในอนาคตแนวโน้มของความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่อยากจะทำนะคะ ตั้งนานละไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ลงมือเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้สามารถทำได้ลงมือได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำแล้วประสบความสำเร็จเกิดขึ้น งานใหม่ที่คิดริเริ่มอยากจะทำหรือคุณอยากจะทำร่วมกันกับคนรักนะ ก็ส่งผลดีค่ะ เพราะในระยะยาวมันมีความมั่นคง เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อารมณ์และความรู้สึกของคุณในด้านของความรักความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆพัฒนาจากที่แบบคุณไม่ค่อยแฮปปี้กับบางเรื่องบางราวหรือพฤติกรรมหรือคำพูดบางอย่างที่เขาส่งออกไปอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะสงบปากสงบคำมากยิ่งขึ้น มันก็เลยส่งผลทำให้คุณมีอารมณ์ที่พัฒนาไปในแนวทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องราวของความความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่ความสุขมันน่าจะมีกลับเข้ามาเพราะแนวโน้มความสัมพันธ์ออกในแนวทางที่ดี ทีนี้เรามาดูซิว่าไพ่เดอะคีจะมาให้คำแนะนำอะไรอีกหรือไม่นะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีธาตุไฟในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ มาดูซิว่าไพ่เดอะคีจะมาให้คำแนะนำอะไรต่อ <laughs> โอ้ไพ่มันติดกัน อืม นะคะ โอเค ซ่อมแซมหัวใจ บางทีอาจจะต้องใช้คำพูดอะไรที่มันแบบว่าเกินจริงไปสักนิดนึง เขาบอกว่านะคะ ถ้าคุณไม่เคยหวานเลย คุณก็ลองพูดจาหวานๆกับเขาบ้าง ทำพูดอะไรที่มันโอเวอร์เกินจริงไปบ้าง มันจะช่วยรักษาแผลใจ ช่วยเยียวยาแผลใจของกันและกันได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบพูดจาไม่ขวานผ่าซากมะนาวไม่มีน้ำ แต่คุณก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ปรับเปลี่ยนได้ก็คือบางครั้งเขาอาจจะต้องทำอะไรที่มันฝืนต่ออารมณ์และความรู้สึกตัวเองนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีขึ้นนะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องได้ทำอะไรที่คุณไม่ค่อยถนัดนักนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องทำอะไรที่แบบว่าต้องรับผิดชอบงานต่างๆนานา ค่อนข้างเยอะ คุณก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดไปบ้าง แต่คุณก็จะได้ทำอะไรที่มันไม่ค่อยอยู่ในแนวที่คุณเคยทำมาก่อนนะคะ อย่างเช่นการฝืนอารมณ์หรือฝืนความรู้สึกตัวเองเนี่ยแหละ เพื่อเป็นการทำให้สภาวะแวดล้อมไปในทิศทางที่ดี บางครั้งเราก็อาจจะต้องฝืนตัวเองนิดนึง หรือทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ถนัด แต่พอคุณทำไปแล้วเชื่อเถอะว่าคุณทำมันออกมาได้ดีค่ะนะคะ เหมือนภาพไพ่ใบนี้แหละเห็นไหม ตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นลักษณะของการวาดภาพเลยแต่พอเขามาทำเขาก็ทำออกมาได้สวยงาม ทำออกมาได้ดี ทุกอย่างกลับตาลปัตรกัน ต้นไม้แทนที่จะงอกแล้วเติบโตขึ้นที่มันงอกลงมา ทุกอย่างมันทำอะไรกลับตาลปัตรกันไปหมดนะคะอ่ะแต่บทสรุปโดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มีในเรื่องของการแลกเปลี่ยน ถ้าเกิดมีความคิดอยากจะทำอะไรนะคะ เป็นจริงเป็นจังนะคะ อาจจะอยากจะลงทุนนะคะอ่าหรือเป็นลักษณะของการจะไป ทำอะไรที่แบบว่าเอาเงินออกมาเพื่อที่จะไปสร้างอื่นไปทำอย่างอื่นก็สามารถทำได้อยู่ อาจจะเป็นลักษณะของการไปกู้หนี้ยืมสินหรือเอา เดินเรื่องกับทางแบงค์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสามารถทำได้ในกรณีของคนที่อยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรต่างๆร่วมกันก็สามารถทำได้นะคะ โอเคจบแล้วสำหรับคน ชาวราศีธาตุไฟที่เป็นสถานะของคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานะของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยนะคะ ค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยนะคะ ชาวราศีธาตุไฟค่ะ พลังงานความรักของคุณในเดือนกันยายนนี้เป็นเช่นไร ไพ่ Judgment ขึ้นมาเป็นใบแรก อืม สี่ไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า โอ้ มีไพ่ The Tower เข้ามานะคะและมีไพ่สามดาบ เริ่มต้นสวยเลยนะ แต่จบท้ายไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ พลังงานมันโชว์ออกมาว่าคุณอาจจะไปร่วงรู้ความจริง หรือไปล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่าง ที่คนคบคนคุยของคุณปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้นะคะ มันเลยก่อทำให้คุณเกิดความรู้สึกเสียใจนะคะ และสุดท้ายมันก็มาพบกับสภาวะแห่งการเจอรักซ้อนรักสามเศร้าเข้าจนได้นะคะ อืม ดูเหมือนตอนแรกจะไปด้วยกันได้ดีเลยนะ ความรู้สึกของคุณมีความผูกพัน มีความรู้สึกอยากจะ มีความมั่นคง อยากจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณมองดูแล้วว่าทิศทางของมันไปได้ดีไปได้สวย แต่แล้วความรู้สึกของคุณก็แทบจะเรียกได้ว่า ช็อกหรือเรียกได้ว่าแบบว่าเกิดเหตุสะดุดขึ้นมากระทันหัน คุณอาจจะไปล่วงรู้อะไรบางอย่าง หรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบางอย่างบางเรื่องนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่ แล้วตกอยู่ในสภาวะที่คุณไม่ได้อยากจะให้เป็น อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูซิพลังงานของใครคนนั้น คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอยู่เป็นเช่นไรนะคะ สามไม้เท้า หนึ่งดาบ จริงๆเขาก็มีเกณฑ์อยากจะสื่อสารกับคุณ อยากจะให้คุณเข้าใจเขา อืม เขาก็ยังวาดฝันถึงการที่จะ อยู่กันแบบ ครอบครัวมีความอบอุ่นซึ่งกันและกัน ยังอยากได้ความรักนั้น โอ้โห แต่ความรู้สึกภายในใจ มันเหมือนกับว่า ย่ำแย่ คุณกับเขานี่ความรู้สึกไม่แตกต่างกันเลยนะ จริงๆนะ อืม นะ ไม่แตกต่างกัน เริ่มต้นออกมาสวยจริงๆนะ แต่พอสุดท้ายมาเจอกับไพ่เสียด้วยกันทั้งสองคนนะคะ มันก็เจอกับสภาวะแห่งความขาดแคลน คุณอาจจะเป็นคนคู่ของของชาวราศีธาตุไฟเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่อาจจะมีในเรื่องของพันธะมีครอบครัวอยู่แล้วนะนะคะ แล้ว เขาอาจจะบอกคุณแต่อาจจะบอกไม่หมดก็ได้นะคะ แล้วก็วันดีคืนดีคุณอาจจะไปร่วงรู้ว่าเออจริงๆแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่มันก็ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ ดูย่ำแย่ซะทีเดียวจนถึงอยากจะเลิกลากันนะ เหมือนกับที่เขาเคยอาจจะเคยบอกคุณในตอนแรกอะไรประมาณนี้ บางครั้งมันก็เลยเกิดความรู้สึกที่เขาอาจจะต้องเฟดออก เฟดออกในที่นี้นะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้รัก ไม่ได้หมายความว่า ไม่เสียใจ เขาก็เสียใจนะ แต่เหมือนเขาก็พยายามที่จะหันหลังให้ หันหลังให้กับปัญหา หันหลังให้กับความรู้สึกที่มันย่ำแย่ ถามว่าความรู้สึกในใจเขาก็ยังยังอยากได้ความรักไหม ยังอยากได้ นะคะ ถึงแม้มีครอบครัวแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนในครอบครัวเขาจะให้ความสุขได้ได้ให้กับเขาได้อย่างเต็มที่ มันเหมือนกับเขาต้องพยายาม รักษาสถานภาพตรงนั้นไว้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ แต่ภายในใจหรือความรู้สึกเขาอะกับครอบครัวแล้วเนี่ย มันมีแต่ความรู้สึกเฉยชาเย็นชา ประมาณนั้นนะคะ เฉยชาเย็นชา อืม แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะ จะเข้าใจเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเขาก็เรียกร้องขอความเห็นใจจากคุณขอให้คุณเข้าอกเข้าใจเขา อยากให้คุณรับฟังในสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาเจออะไรประมาณนี้ใจเขา อยากจะสื่อสารออกมาแบบนี้ อ่ะมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะเป็นเช่นไรนะคะ The Star ต่างคนต่างรอคอยนะ รอคอยให้ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นรอคอยให้ความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงออกไป King of Wands เขาก็พยายามที่จะจัดการพยายามที่จะ manage ความรู้สึกแล้วก็พยายามที่จะจัดการกับปัญหาของเขาอยู่ อืมเก้าถ้วยนะบางทีเขาอาจจะเลือกอยู่แบบสันโดษอยู่แบบเงียบๆเพื่อที่จะค่อยๆจัดการปัญหานั้นไปอย่างเพียงลำพังนะคะ เด็กถือดาบค่ะแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องราวที่คุณไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่มีเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องรู้สึกติดขัดอึดอัดอยู่กับการตัดสินใจของเขาก็ตามนะคะมันจะต้องพึ่ง พึ่งอำนาจจาก จากคนอื่นนะคะมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยหรือมาเป็นผู้ตัดสินกับปัญหาที่เขาเจออยู่ณปัจจุบันนะคะความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยถามว่ามันจบไหมมันไม่ได้จบนะมันก็แค่ พยายามที่จะแบบอยู่นิ่งๆแล้วก็ เหมือนกับปล่อยให้สภาวะอารมณ์และจิตใจอ่ะมันเริ่มที่จะคลายตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะหาทางกลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เรื่องราวที่อาจจะทำให้เสียความรู้สึกไปบางครั้งพอเวลามันเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะใหม่เกินไปที่จะไปพูดแก้ต่างอาจจะต้องปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปสักระยะหนึ่งนะคะรอให้ ต่างฝ่ายต่างอารมณ์เย็นลงแล้วค่อยหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันมันก็จะสามารถที่จะไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากให้คุณ สืบข่าวดูให้แน่ใจว่าเออจริงๆแล้วใครคนนั้นของคุณเนี่ยยังคงคาความสัมพันธ์เดิมอยู่อย่าง จริงหรือเปล่านะคะยังอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการหย่าร้างอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นช่วง separate นะคะแต่ก็ดูให้ดีๆว่าสิ่งที่เขาพูดกับคุณหรือบอกกล่าวกับคุณน่ะมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือไม่นั่นเองนะคะเพราะว่ามันดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังคงไปต่อความสัมพันธ์นี้นะคะแต่มันก็จะค่อยๆอธิบายหรือค่อยๆปรับความเข้าใจกัน มันไม่เชิงว่าปรับความเข้าใจแบบปุบปับ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป เขาอาจจะต้องอาศัยเวลานิดนึงนะคะในการที่จะเข้าไปพูดคุยหรือเข้าไปสื่อสารให้คุณเข้าอกเข้าใจเพราะถ้าเข้าไปตอนที่คุณยังอารมณ์ร้อนอยู่เนี่ยดูท่าทางคุณมักคุณก็จะไม่ฟังเขาแน่ๆเขาคิดเช่นนั้นนะคะ โอเคมาดูซิไพ่เดอะคีย์อยากจะมาให้คำแนะนำอะไรต่อ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม ปล่อยใจนะคะ ให้ไปถึงความฝันในวัยเด็ก อืม เขาบอกอย่างนี้นะคะ พยายามคิดเรื่องอะไรที่มันเบาสมองหน่อย อย่าไปคิดเรื่องหนักสมองมากนะคะ เขาอยากให้คุณผ่อนคลาย แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้กลับไปเป็นเด็ก นะคะ บางทีหาเวลาถ้ามีโอกาสก็สามารถที่จะเดินทางไปพักผ่อนที่ไหนได้ก็หาเวลาไปนะคะ อืม นะคะ เห็นไหมว่ามันยังยึดติดกันอยู่ passion ที่คุณกับเขามีร่วมกันน่ะ มันก็ยังคง ยังมีความลึกซึ้งอยู่นะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่มันโฟกัสอยู่ณปัจจุบันมันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เขา เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของเขา ซึ่ง มันจะต้องอยู่ในสถานะนั้นไปเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินของเขาด้วย เขาก็เลยยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้อย่างชัดเจนนะคะ โอ้ย ไพ่ติดกัน <laughs> นะคะ เหมือนคนป่วย คนที่แบบว่ารอการเยียวยานะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาบาดแผล เยียวยาปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเจออยู่ณขณะนี้ แต่สัญญาณมันเตือนออกมาว่ามันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ กราฟจะค่อยๆพุ่งขึ้นนะคะ ทุกอย่างที่แบบจากจุดเริ่มต้นมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงออกมา พบกับความสวยงามได้ในที่สุดในบั้นปลาย เพราะฉะนั้นคนกองนี้นะคะก็ขอให้อดทนรอคอย รอคอยให้วันเวลามันปรับเปลี่ยน รอคอยให้ ดวงเราเปลี่ยน หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับตัว ทิศทางของความรักและความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็คลี่คลายขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับคนคบคนคุยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันต่อใน part ของคนโสด ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ มาถึงคนโสดกันแล้วนะคะ สถานะสุดท้ายค่ะ คนโสดชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เป็นเช่นไรเอ่ยความรักนะคะ คุณมีความรักหรือไม่นะ มาดูกันซิ เป็นเช่นไร ไพ่ Justice ขึ้นมา ไพ่หนึ่งเหรียญ อืม สามเหรียญ เจ็ดถ้วย โอ้ นะ พลังงานคุณโชว์ออกมาว่า คุณอยากจะมีคู่ อยากจะมีคนที่แบบเข้าอกเข้าใจนะคะ แต่ก็มีตัวเลือกเข้ามาหาคุณอยู่นะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณก็กำลังพิจารณาอยู่ คุณก็กำลังตัดสินอยู่ว่า เอ๊ะ ใครคนไหนที่จะมีความมั่นคง ใครคนไหนที่จะทำให้คุณรู้สึกได้ดีนะคะ พลังงานคุณโชว์ออกมาว่าคุณกำลังตัดสินใจเลือกอยู่ คุณปลายทางของคุณอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความมั่นคงในความสัมพันธ์ อืม นะคะ พลังงานโชว์ออกมาในแนวทางที่ดี คุณน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อ พูดคุย การสื่อสารกัน หรือการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียก อืม รู้จักซึ่งกันและกัน อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ใครคนใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณในช่วงระยะเวลาเดือนกันยายนนี้นะคะ มีการเริ่มต้นเกิดขึ้น มาดูซิว่าใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอ้ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ใส่ใจในแง่ของความรักนะคะ ใส่ใจในแง่ของความรู้สึกของคนอื่นเหมือนกันนะ อืมนะคะ เขาเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนทำงานได้หลากหลายนะคะ บางความสัมพันธ์น่าจะเป็นใครคนเก่าในอดีตที่ย้อนกลับเข้ามา เจอเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ย้อนกลับเข้ามาสร้างความรู้สึกดีๆให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คนเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกกังวล มีความรู้สึกลังเลอยู่เหมือนกันนะ ลังเลว่าเอ๊ะเขาจะ เขาจะเป็นผู้ถูกเลือกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แต่ดูแล้วเป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับ ชาวธาตุไฟมาแล้วก็ได้ในอดีตนะคะ หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้อาจจะมาทวงคำสัญญานะคะ หรืออาจจะมาทวงความรู้สึกเดิมๆที่เคยรู้สึกดีต่อกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆ แต่บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าคุณจะมีใครที่ซุกซ่อนไว้อยู่หรือไม่นั่นเองบางครั้งเขาก็เลยไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากมายนะคะ แต่อยู่ในแนวทางที่จะนำความรักและนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณคุณชาวธาตุไฟไม่น้อยเลยนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ โอ้ไพ่ Six of Cups ขึ้นมาเลยค่ะนะคะ เด่นชัดมากเลย โอ้ย หกเหรียญอีก อืมนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าแล้วล่ะคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแหละ มันก็เริ่มที่จะก่อตัวขึ้น สตรองขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยใกล้ชิดกันมากขึ้น เรียนรู้อะไรกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม โอ้ แต่ให้ระวังการขัดแย้งกันหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของขัดอกขัดใจแนวคิดแนวคิดหรือการบริหารในแง่ของการงานอะไรที่มันเป็นคนละทิศคนละทาง ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ติดลบกันได้ง่ายในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการพูดจากันนะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะนั้นเตือนให้ระมัดระวังค่ะ คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เป็นอาจจะเป็นกิจกรรมงานบุญการกุศลก็ได้ หรือเป็นกิจกรรมในแง่ของการเงินนะคะ เหมือนเจอกันเฉพาะกิจหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือไปทำบุญร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะในเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีแต่ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการขัดอกขัดใจกันนะคะ กับเรื่องบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นประเด็นทำให้คุณรู้สึก อึดอัดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ The Key อยากจะมาให้คำแนะนำอะไรต่อ กับคุณคุณชาวธาตุไฟ โอ้โห ไพ่ออกมาเป็นไพ่เจ็บปวดเลยนะคะ โดนกรีดมีดกรีดหัวใจเลยนะ เขาเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ เคยเจ็บปวดมาก่อนแล้วนะคะ แนวโน้มของความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ไม่อยากทำให้เจ็บปวดอีกนะ ยังอยากที่จะทำอะไรแบบชิลๆแบบเล่นๆ ยังไม่อยากจะโฟกัสอะไรมากมาย เพราะว่าไม่อยากเจ็บอีกนะคะ แล้วก็พยายามเฝ้ามองดูความสัมพันธ์นี้ไปแบบ นิ่งๆเงียบๆ แต่เขาก็คาดหวังนะ คาดหวังถึงความรู้สึกที่ดี คาดคาดหวังถึงความรักที่มั่นคงหนักแน่นที่จะสามารถสานต่อกันไปได้ แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกกลัวค่ะ กลัวกับในเรื่องของเอ่อความ การถูกจองจำหรือการถูกเหนี่ยวรั้งอะไรประมาณนั้นนะ ความสัมพันธ์เนี่ยณ ณ ตอนนี้มันก็กล้ากลัวๆ ใจนึงก็อยากมีความรัก แต่อีกใจนึงก็มีความรู้สึกว่า โลกส่วนตัวจะถูกรบกวนมากเกินไปหรือเปล่า บางครั้งก็อาจจะเกิดการขัดแย้งกัน ถ้าเกิดว่าได้คบหากันได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งก็จะเป็นคนค่อนข้างติดแฟนไปนิดนึง และการติดแฟนมากๆเนี่ยแหละมันจะก่อให้เกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องพยายามที่จะไม่ต้องตัวติดกัน หรือพยายามที่จะต้องแบบว่า มีช่องว่างของกันและกัน เพื่อจะทำให้รักเนี่ยมันดำเนินต่อไปและเติบโตไปอย่างสวยงามนะคะ เขาบอกให้คิดอะไรแบบเด็กๆไว้อย่าเพิ่งไปคิดอะไรให้มันหนักหัว หรือคิดอะไรเยอะหรือระแวงอะไรมากเกินไป มันจะลดทอนความสุขกับความรักที่มีในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดนะ ในพีเรียดนี้คุณมีคนเข้ามาและเป็นคนเก่าคนไกลของคุณ คุณคนที่คุณเคยรู้สึกดีด้วยนั่นเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณพัฒนาบริหารความสัมพันธ์นะคะ จัดการให้มันไปได้อย่าง อย่างลงตัวละกันในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครชอบการอ่านไพ่สไตล์จันแพทก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะโทรมาจองคิวดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตรง description ที่จันแพทลงไว้ให้ตรง ตรง description นั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้จันแพทต้องขอลาไปแล้วค่ะ